มาจบด้วยทองคำนะครับ วันนี้ผมวิเคราะห์ สาม ตัวเนาะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future อ่า Bitcoin แล้วก็เรามาจบที่ที่ตรงนี้นะที่ทองคำเพราะว่าเป็นที่สนใจของผู้คนเหลือเกินนะครับเอ่อทองคำเนี่ยได้เบรกขึ้นไปคุยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าทองคำเนี่ยมันขึ้นไปเอ่อถึงระยะในช่วง move ของทางก้อนเนี้ยที่เป็น triangle นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ แม้ว่ามันจะขึ้นอีกสองวันเนี่ยขึ้นไปถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ eventually นะครับ ต้องมีการ take profit และก็เกิดขึ้นนะครับ มันมันมันถึงระยะที่มันต้อง take profit ทางเนี้ย มันก็ take profit นะ ผมถึงบอกว่าใครที่เทรดตลาดพวกนี้แล้วคุณไม่เข้าใจเกี่ยวกับระยะที่เทรดเดอร์จะมีการ take profit ผมว่าคุณไม่สามารถถ้าคุณไม่เข้าใจว่ามันจะ take profit ตอนไหนเนี่ย โอกาสที่คุณจะผิดพลาดเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับ ความเสียหายก็จะมีเยอะเวลาคุณเทรดเราไม่เข้าใจนะครับเนาะอ่าทีนี้ เมื่อมันถึงระยะ take profit เนี่ยมันก็ take profit โดยมันเป็น pullback เราแม้ว่ามันจะมีการ take profit แต่ด้วยความที่มัน break out ตัวนี้มัน so strong นะ ผมบอกเลยมัน strong มากนะครับ มันมีบาร์ที่อยู่เหนือเส้น อี เอ คือตั้งแต่มัน break triangle ขึ้นไปเนี่ย นับแล้วเนี่ยมีถึง มีถึงเกิน ยี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันนี้นะเนี่ยสามสิบหก บาร์ก็คือ สามสิบหก วันน่ะที่มันไม่แตะเส้น อี เอ็ม เอ นี่เลยเห็นไหมนะชุดเนี้ยมัน so strong ในขณะที่มัน so strong เนี่ยมันเป็น strong bull trend นะมันก็เป็น buy climax ในคราวเดียวกันด้วยนะเวลามันเป็น buy climax เนี่ยมันจะมีการ take profit มันจะล่อให้มีการ take profit โดยเฉพาะบาร์หลังๆเนี่ยบาร์มันใหญ่โดยบาร์เนี้ยคุณอาจจะเห็นเป็น bear bar นะแต่ก่อนที่มันจะเป็น bear bar เนี่ยมันเป็น big big bar คือบาร์ในวันที่ สิบสอง April เนี่ยมันเป็นบาร์ที่ไคลแม็กซ์มากนะครับเนี่ยวันเดียวเนี่ยมันมี range ของบาร์เนี่ยในวันวันที่ สิบสอง เนี่ยถึงวันเดียวเลยนะ วันเดียวเนี่ยเกือบร้อยร้อยเหรียญน่ะเก้าสิบเจ็ดจุดหกแปดเห็นไหมทองราคามันแค่ สองพัน เหรียญเองอะวันเดียวอะมัน move บนสุดล่างสุดเนี่ยบาร์มันใหญ่ขนาด เกือบร้อยเหรียญอะ ไอ้บาร์ใหญ่แบบเนี้ย มันล่อให้มีการ take profit ที่ ที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเลยระยะ measure move ไปแล้วมันอาจจะ move อีกได้อีกหน่อยหนึ่งก็พูดง่ายๆมันมันถึงระยะนี้ปุ๊บมันก็ไปอีก leg หนึ่ง นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มมีการ take profit นะนี่คือบาร์ของวันเนี้ยวันที่ สิบสอง เนี่ยมันเป็น super buy climax แล้วก็โดน ขายลงมาปิดใกล้ low ในวันเดียวกันเลยนะครับ หลังจากที่มันขึ้นไปเป็น buy climax มันก็ถูกปุ๊บ สิ่งเนี้ยเกิดขึ้นในวันเดียว บาร์เนี่ยมันเปิดตรงนี้ นะครับ แล้วมันก็ขึ้นไป แล้วมันก็กลับลงมาปิดข้างล่างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็sideway เป็นเหมือนกับ พอขายเสร็จมันก็เหมือนจะกลับขึ้นต่อ เหมือนจะ trap bull แต่ว่า มันกลายเป็น pullback ของไอ้บาร์ตัวนี้นะครับเป็นชุดนี้ เนื่องจากมันขายลงมารุนแรงมากมันเลยมี second leg down แล้ว second leg down เนี่ยมัน strong มันก็มีอีก leg หนึ่งครับปัจจุบันเนี่ยตลาดมันกำลังทำ wedge bottom นะครับ ตลาดมันกำลังทำ wedge bottom แบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยแบบนี้นะจ๊ะ wedge bottom นะครับ โดยที่บาร์ของวัน พุธที่หนึ่งเนี่ยเป็น good buy signal bar คำถามคือ why ทำไม มันไม่มี consecutive bull bar ใน strong bull trend แปลกไหม คือในเทรนที่ strong แบบนี้แล้วมันทำ wedge bottom เนี่ย มันควรจะมี another bull bar ในวัน พฤหัสที่สองซึ่งอันนี้ผมพูดเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นนะ บาร์ของวันที่ สองมันควรจะเป็น bull bar มันเป็น high to buy เป็นเป็น good high to buy ด้วยนะเนี่ยมันเป็น wedge แล้วก็ high to buy ทำไมมัน มันเป็น bear bar วะ แล้วมันก็เป็น inside bar ด้วยในวันพฤหัสเนี่ย เหมือนมัน form triangle ก็ไม่แน่นะครับบาร์ในวันนี้ของวันศุกร์เนี่ยมันลงมา มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเวชไม่ทำงานตอนแรกเป็น triangle แล้วลงมา แล้วก็ถูกซื้อขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เหมือนกับตลาดบอกว่ามันจะมี leg ย่อยๆ อีก leg หนึ่งตรงนี้ นะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันประหลาด ไม่รู้นะสำหรับผมผมว่ามันประหลาด แล้วก็บาร์ของวันศุกร์ปิดไม่ดีด้วยนะบาร์ของวันศุกร์เนี่ยมันเป็น bear doji นะครับ มันมีโอกาสเลยทีเดียวที่มันขึ้นไป แบบเดียวกับบิตคอยเลยตัวเนี้ย มันแปลกๆ High to buy เนี่ยแปลกๆ แล้วก็มันควรจะมันควรจะขึ้นไปใช่ไหม แต่ถ้ามันมีอะไรแปลกๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นแล้วมัน fail แล้วมันลงอีกที บางทีมันเนี่ย high two มัน fail มันเบรกลงมาพาบลงมาถึงตรงนี้ นะเสร็จแล้วค่อยมาสร้าง buy setup ข้างล่างนี้อีกทีแล้วขึ้นใหม่ๆ ตลาดมันจะ คือตามสูตรของ Bulls เนี่ยมันควรจะเป็นสอง leg pullback ขึ้นเลย มันมักจะไม่เป็นไปตามสูตร <laughs> มันมักจะ หลอกล่อนะให้เข้าใจผิดตลอดเวลาตลาดเนี่ยมันจะล่อ ล่อให้ตกใจนะเออ bull ที่ซื้อเนี่ยตกใจเฮ้ยอะไรวะ มันมันเป็น setup ที่ควรจะดีปุ๊บมัน fail เว้ยมันเบรกลงเว้ย พอมันเบรกลงปุ๊บเฮ้ยตกใจ มันจะกลับมาแถวแถวเนี่ยนะเนี่ยแถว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  high เนี่ย หรือแถวแถวกลางกลาง range เนี่ยแถวแถวโซนเนี่ย นะครับ นะครับ มันจะมีไอ้ อี เอ็ม เอ ใน weekly chart เนี่ยเป็น เป็น support อีกครั้งหนึ่งนะ ไอ้เส้นไข่ไข่ปลาสีสีแดงเนี่ย นะครับ แต่แน่นอน surely เลยนะ ว่า Apex of Triangle ข้างล่างเนี่ย แถวแถว low ของวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เป็น magnet มันเป็น start ของ buy climax ทั้งชุดที่ขึ้นไป อย่าประมาททีเดียวบางทีมัน มันลงลงลึกมากลงมาแต่แม่งโคตรดีเลยมึงลงมาเหอะ <laughs> ลงมาอยากซื้อ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ซื้อ นะบางทีมันมันลงมันลึกนะ มันก็ยังกลับขึ้นใหม่ๆได้ นะบางทีมันก็เทรดได้นะ สองพันขึ้นไปสองพัน สองพันห้าอะไรเงี้ยเออมันก็ได้กำไรดีเหมือนกันนะ มันไม่แน่นะเพราะว่าจะ เวลามันลงมาเนี่ย มันบางทีมันมี deep pullback เนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันดูน่าตกใจมากนะสำหรับ bull ที่ซื้อชุดนี้ขึ้นไป แต่มันเป็น low probability event ผมว่ามันไม่ลงลึกขนาดนี้หรอก แม้ว่ามันจะเป็น magnet อยู่ข้างล่างก็ตาม ผมว่ามันต้อง another high ก่อน แล้วคราวนี้อาจจะเบรกลงอีกทีนึง ผมยังว่า odds มันยัง favor ขึ้นไปที่ high ของเนี้ย high เดิมที่มันทำ buy climax เนี่ย high ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ วันศุกร์ที่ สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง นะเดี๋ยวเราต้องมาดูตาม อย่างที่ว่าแหละ Wedge Bottom นี้ ดูแปลกแปลกแต่ใจเย็นเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะ มัน มันมีบางอย่างที่มันกวนใจ เวลาผมเทรดแบบนี้ผมเห็นรู้สึกว่า ไม่บาแม่งเป็นวะแต่ก็ไม่แน่นะ พอวันจันทร์นะมัน มัน buy พรวดขึ้นมาเลยมันเป็น bull breakout bar แต่ผมอะเชื่อว่า ไอ้ที่ขึ้นไปเนี่ยแม่งจะโดน short เนี่ยแถวแถวโซนนี้นะ แล้วแม่งลงใหม่ ผมอะกลัวกลัวเลยดูติดสไตล์แบบนี้นะแล้วอยู่ๆมันก็มี bull breakout นะโดยอาศัย bad buy signal bar แบบบาร์ในวันศุกร์แบบนี้นะ บาร์เฮงซวยแบบนี้นะมันมันขึ้นไปเนี่ยโดน short double top เฉยเลย นะแล้วก็แกว่งแล้วก็ลงมาใหม่เว้ย แล้วค่อยมาสร้าง setup อีกทีข้างล่างนี้ มัน trading range มันจะโหดร้ายแบบนี้แหละ เหมือนบิตคอยอ่ะที่ผมพูดอ่ะมันมีอะไรบางอย่างแต่แต่แต่ว่า เออผมยังไม่ได้เช็คเนาะว่า average bar ของ ใน daily chart ของทองเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มัน มัน ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันเบรก มัน break neckline ตรงนี้ลงมา ไกลเหมือนกันว่าสี่สิบเจ็ด เหรียญนะ ผมว่าเกิน ผมว่าเนี่ยมันใหญ่นะเนี่ย ถ้าหนึ่งบาร์ผมว่ามันน่าจะเกิน คล้ายๆกับบิตคอยเลย คือมันมีอะไรบางอย่างที่ คือจริงๆอ่ะมัน มันเบรกลงมาลึกเนี่ย แต่ถ้ามันมันมี buy bar หนึ่งที่ดีนะ confirm wedge bottom ตรงนี้หลังจากวันพุธนะ มันจะ มันจะลบล้างไอ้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 ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่ที่ตลาดเนี่ยมันอาจจะมี pullback ที่ดูน่ากลัวนะเรา ดูเหมือนจะมี seller ใต้ low แบบเนี้ย เหมือนบิตเหมือนบิตคอยเลย นะมันดูเหมือนมี seller ใต้ low แต่เราอย่าลืมว่ามันอยู่ใน strong trend เอ่อตลาดบางทีมันชอบแบบนี้นะ มัน มันลงมา break neckline ตรงเนี้ย neckline มันคือตัวนี้นะเนี่ยตัวเนี้ย low ของวันที่สิบห้าเนี่ย เวลามัน break neckline ตรงเนี้ยแล้วมัน มัน มันลงไปลึกเหมือน แปลว่า bear scalper เนี่ยสามารถ เอ่อได้ scalp profit จากระยะตรงเนี้ย ระยะประมาณ สี่สิบเจ็ด เหรียญ นะ มันแปลว่าเป็นไปได้ที่ bear อาจจะกล้า short double top แล้วตลาดจะ fail แล้วเบรกลงมานะครับ มันอาจจะเบรกลงมาเนี่ยแถวแถว high นี้ high นี้ หรือแถวแถวกลางกลาง range นี้ range เล็กๆนี้นะ เป็นอันดับแรกเลย นะ target แรกนะถ้ามันเบรกลง และ target ถัดไปคือมันลงมานี่เลย ลงมาแถวแถวโซนข้างล่างนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องลุ้นน่ะเพราะว่าเรากำลังลุ้นว่าอันนี้ break out successful แล้ว เรา มันจะมี pullback ที่ too deep หรือเปล่า นะอันนี้ต้อง ไม่มีใครรู้จริงๆเรื่องนี้นะครับ แต่ตลาดกำลังบอกบางอย่างที่แปลกๆนะเพราะฉะนั้นถ้า bull ยังปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องบางทีมันมันเบรกลงแล้วมัน เป็น endless เรียก endless pullback ไปเรื่อยเนี่ยตลาดเนี่ยเฮ้ยอะไรวะขึ้นขึ้นลงขึ้นลงไม่อยู่เบรก มันจะเป็น low probability event ที่ ที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเนี่ย หลังจากมี successful breakout แบบนี้ ตลาดควรจะขึ้นต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดควรจะ probability ควรจะขึ้นต่อ ไม่ควรจะมี downside breakout นะครับ เนาะถ้ามี downside breakout แสดงว่า bull give up bull ชุดนี้ give up กัน เดี๋ยวเราต้องดูกัน ผมไม่คิดว่ามันจะ มี downside breakout คือมันอาจจะมี downside breakout แบบหลอกปึ๊บเป็น bear channel แล้วหลอกลงมา ทำดูเหมือนจะลงมาข้างล่างแล้ว แต่ปื๊ด leg เดียว อาจจะมี leg ย่อยๆอีก leg นึงปุ๊บขันขึ้นเลย มันจะเป็นอย่างนี้แหละ เวลามัน high to fail มันบางทีมันลงมาอีกสอง leg หนึ่ง leg สอง leg แถวๆนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ ปึ๊บปลายกลับขึ้นไป เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าจะเกิดขึ้นแบบที่ผม บอกไหมนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันโดน short นะ อืม อันตรายอยู่เนาะ เพราะว่าชุดที่ลงมานี่มันก็ tight อยู่ แล้วก็ ข้างล่างใต้ neckline ตัวนี้มันมี seller พวก bear อาจจะมองว่าเฮ้ยตลาดต้องกลับมาที่ high นี้เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้น มันมันยังไม่ถึงระยะที่ควรจะถึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้ต้องมาดูกันว่า เออมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เออเฮ้ย เน็ตมันไม่ดีป่ะวะเนี่ย เฮ้ย เน็ตมันไม่ดีป่ะวะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเหมือนเน็ตจะไม่ดีนะตรงเนี้ย อืมอ่ะ ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองก็สั้นๆนะครับใครถือทองจากข้างล่างก็ โชคดีนะครับหวังว่าตลาดจะ ขึ้นต่อนะครับประมาณนั้นโอเค นะโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ เฮ้ย ทำไมมันดับอ่ะ จอดับ มีมือวะ มันดับวะ มันดับวะ